ผ่าประเด็นดังวันนี้หลังจากเมื่อวานเริ่มโหมโรงกันแล้วสำหรับศึกเลือกตั้งผู้ว่ากทมนะครับใครจะเป็นพ่อเมืองคนใหม่คงต้องจับตากันอย่างใกล้ชิดเพราะเมื่อวานนี้ก็คึกคักทันทีครับเมื่อมีการเปิดรับสมัครที่ศาลาว่าการกรุงเทพมหานครสองมีคนที่ไปสมัครเมื่อวานยี่สิบคนวันนี้มีเพิ่มอีกห้าคนรวมเป็นยี่สิบห้าคนแล้วนะครับวันนี้มาไล่ดูกันหน่อยครับว่าแต่ละท่านที่เป็นผู้สมัครนั้นมีคุณสมบัติเป็นอย่างไรบ้างมีแนวทางอย่างไรบ้างแล้วมีโอกาสมากน้อยแค่ไหนในการจะมานั่งเก้าอี้นี้ครับ ก่อนอื่นมาย้อนดูหมายเลขเบอร์ผู้สมัครเลือกตั้งผู้ว่ากทมทั้งยี่สิบรายเมื่อวานนี้นะครับที่มีการ ไปสมัครกันดูตามหน้าจอไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับนายวิโรจน์ลักษณะอดิศรได้เบอร์หนึ่งครับ พันโทหญิงธิดารังสิตพลมานิตกุลได้เบอร์สองนายสกลทีพัทยกุลได้เบอร์สามศาสตราจารย์ดรสุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์ได้เบอร์สี่ นายวีรชัยเหล่าเรืองวัฒนะได้เบอร์ห้าพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองได้เบอร์หก นางสาวรสนาโตสิตระกูลได้เบอร์เจ็ด ดรชัชชาติสิทธิพันธ์เบอร์แปดนางสาววัชรีวรรณศรีเบอร์เก้า ดรสุประชัยตันติคมเบอร์สิบ นาวาตรีสิทธาธิวารีเบอร์สิบเอ็ด ดรประยูรครองยศเบอร์สิบสอง นายพิสารกิติเยาวมานเบอร์สิบสาม นายธเนศวงศาเบอร์สิบสี่ พลอากาศตรีทูตปรีชาเลิศสันทัดวาทีเบอร์สิบห้า นางสาวสศิการวัฒนจันทร์เบอร์สิบหก นายอุเทนชาติพินโยเบอร์สิบเจ็ด นางสาวสุมนาพันธ์ไพโรจน์เบอร์สิบแปด นายไกรเดชบุญนาคเบอร์สิบเก้าและนางอมรพันธ์อุ่นสุวรรณเบอร์ยี่สิบอันนี้คือยี่สิบท่านที่ไปสมัครตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับขณะที่ช่วงบ่ายที่ผ่านมามีคนไปสมัครเพิ่มครับคุณผู้ชมอีกห้าคนรวมตอนนี้เรามีผู้สมัครชิงตำแหน่งผู้ว่ากทมทั้งสิ้นยี่สิบห้าคนแล้วยังมีเวลาเหลือจนถึงวันที่สี่เมษายนในการไปสมัครนะครับ หากวิเคราะห์กันเรียงตัวถึงความโดดเด่นและโอกาสที่จะเข้ามานั่งครองใจของคนกรุงมาเป็นพ่อเมืองกรุงเทพมหานครคนใหม่ ปฏิเสธไม่ได้ครับว่าคุณชัชชาติเป็นผู้สมัครเต็งหนึ่งในทุกสำนักโพลตอนนี้เลยนะครับแม้จะประกาศลงแข่งในนามอิสระแต่หลายคนก็มองว่าไม่พ้นเงาร่างของพรรคเพื่อไทยที่คอยให้การสนับสนุน โดยมีฐานเสียงที่แตกหน่อแตกกอมาอย่างพรรคไทยสร้างไทยของคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ที่ประกาศส่งนาวาตรี สิทธาธิวารีมาแบ่งคะแนนกันด้วยนะครับโดยเฉพาะกทมฝั่งตะวันออก และส่งมาเพื่อชิมลางฐานเสียงของคุณหญิงสุดารัตน์ครับที่ออกมาอยู่บ้านหลังใหม่พรรคไทยสร้างไทย ส่วนนายวิโรจน์ลักษณะอดิศรจากพรรคก้าวไกลแน่นอนครับว่าต้องการฐานเสียงกับกลุ่มเยาวชนคนรุ่นใหม่นะครับก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งตัวหารแต้มของคุณชัชชาติและพรรคไทยสร้างไทยได้ ส่วนดรเอสุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์นะครับลงนามในพรรคประชาธิปัตย์เปิดตัวเป็นคนที่สองต่อจากคุณชัชชาติครับคงต้องลุ้นฐานเสียงของพรรคประชาธิปัตย์ว่าจะฟื้นคืนมาได้มากน้อยแค่ไหนในยุคของนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์หลังถูกพรรคของลุงตู่นะครับโค่นจนเหลือแค่พรรคต่ำสิบในการเลือกตั้งครั้งใหญ่เมื่อเมื่อปีหกสองที่ผ่านมา ถึงแม้ว่าดรเอตัดสินใจลงสนามในนามพรรคประชาธิปัตย์นะครับเพราะว่าต้องการใช้ฐานการเมืองท้องถิ่นของประชาธิปัตย์ก็คือสมาชิกสภากรุงเทพมหานครที่เตรียมเลือกตั้งไปพร้อมกันในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมช่วยจูงลงพื้นที่ไปหาคะแนนกับชุมชนทั่วกรุงเทพ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ครับว่าดรเอเองต้องเผชิญหน้ากับผู้สมัครอิสระอย่างน้อยสองคนนะครับก็คือพลตำรวจเอกอัศวินและก็นายสกลทีที่มาจากรากเหง้าเดียวกันเป็นแรงหนุนจากกลุ่มที่เชียร์ลุงตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเหมือนกัน สำหรับนายสกลทีพัทยกุลผู้สมัครอิสระเป็นอดีตรองผู้ว่ากทมและแกนนำกปปส ที่นายสุเทพเทือกสุบรรณประกาศสนับสนุนเต็มตัว และอีกหนึ่งคนที่น่าจับตาก็คือพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองเจ้าของเก้าอี้เดิมครับที่ได้เก้าอี้นี้มาจากการแต่งตั้งของคสช.เพิ่งยื่นหนังสือลาออกเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมที่ผ่านมามาลงสมัครในนามอิสระพร้อมกับประกาศว่าอีกสามเดือนผมจะกลับมาใหม่ สำหรับสามรายหลังนี้นะครับเชื่อว่าการเลือกตั้งรอบนี้คะแนนก็จะถูกแบ่งคล้ายๆกับกลุ่มของคุณชัชชาติ ทางนาวาตรีสิทธาแล้วก็คุณวิโรจน์แหละครับที่อาจจะมีการหารแต้มตัดแต้มกันเอง แม้ล่าสุดจะยังไม่พบรายชื่อผู้สมัครจากพรรคพลังประชารัฐแต่คาดว่าคะแนนเสียงของขั้วนี้ก็จะถูกเทไปให้นายสกลทีพลตำรวจเอกอัศวินแล้วก็นายสุชัชวีเนี่ยแหละครับเนื่องจากเป็นกลุ่มคนเดียวกันในขั้วของรัฐบาล ขณะเดียวกันก่อนหน้านี้มีข่าวว่าคุณสกลทีย่องเข้าไปที่ทำเนียบรัฐบาลไปเข้าพบกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีมาแล้วคาดว่าไปคุยเรื่องการสมัครผู้ว่ากทมนี่แหละครับขอให้มีการสนับสนุนแต่จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีท่าทีใดๆที่ชัดเจนจากพลเอกประยุทธ์หรือพลเอกประวิตรว่าจะเทใจไปให้ใคร แต่สำหรับพลตำรวจเอกอัศวินครับช่วงหลังๆก็มีชื่ออยู่ในลิสต์ลูกรักของพลเอกประยุทธ์เนื่องจากเป็นสายตรงนะครับโดยเฉพาะเรื่องการแก้ไขปัญหาสถานการณ์โควิด สิบเก้า ให้คนกทม อีกทั้งยังได้นายถาวรเสนเนียมอดีตกปปสให้การสนับสนุนอย่างชัดเจนด้วย อย่างไรก็ตามมีข่าวแว่วๆครับว่าพรรคพลังประชารัฐอาจจะสั่งหัวคะแนนให้เทแต้มให้นายสกลทีเพราะมีความไม่พอใจพลตำรวจเอกอัศวินก็เป็นไปได้เหมือนกันเพราะว่าก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวว่ากลุ่มของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าจะสนับสนุนพลตำรวจเอกอัศวินแต่หลังจากที่ร้อยเอกธรรมนัสมีกระแสข่าวแตกหักกับนายกการสนับสนุนผู้สมัครผู้ว่ากทมจึงอาจจะเปลี่ยนไปได้ ส่วนนางสาวรสนาโตสิตระกูลผู้สมัครอิสระเคยลงสมัครผู้ว่ากทมมาแล้วนะครับแต่ก็ยังไม่ถึงฝั่งฝันครับเนื่องจากเสียงสนับสนุนน้อยได้แก่กลุ่ม เอ็น จี โอ และก็กลุ่มพลังงานที่มีไม่มากนักในเมืองหลวงอย่างกทม ขณะที่ผู้สมัครรายอื่นๆที่ถูกครหาว่าเป็นได้แค่ไม้ประดับอยากจะได้ประวัติต่อท้ายเป็นอดีตผู้สมัครผู้ว่ากทมไว้เป็นเกียรติประวัติแก่วงตระกูลนะครับรอบนี้ก็อาจจะเหนื่อยหน่อยที่ต้องต่อสู้กับเบอร์ใหญ่ๆ หลังจากนี้แหละครับคงต้องจับตาว่ากว่าจะถึงวันที่ สี่ เมษายนซึ่งเป็นวันรับสมัครวันสุดท้ายจะมีใครที่จะมาเป็นบิ๊กเซอร์ไพรส์หรือว่ามีผู้สมัครม้ามืดมาสมัครเพิ่มเติมอีกหรือไม่ แต่เชื่อว่านับจากนี้การหาเสียงการแข่งขันจะดุเดือดเลือดพล่านแน่นอนครับ เพราะว่าแต่ละคนก็ต้องพยายามนำเสนอนโยบายหรือว่าใช้กลยุทธ์ต่างๆมาครองใจคนกรุงที่เฝ้ารอคอยการเลือกตั้งผู้ว่ามาถึง เก้า ปีเต็ม อีกทั้งยังเป็นการปูทางไปสู่การเลือกตั้งใหญ่ที่จะเกิดขึ้นภายในปีหน้าด้วยครับ